โรงเรียนตามด้วยธงเกียรติยศนะครับตามด้วยโรงเรียนอนุบาลบ้านกรวดนะครับต่อด้วย ธงเกียรติยศครับ หลังจากโรงเรียนอนุบาลบ้านกรวดเรียบร้อยนะครับตามด้วย โรงเรียนบ้านโคกยางนะครับเป็นลำดับที่สองต่อจากโรงเรียนอนุบาลบ้านกรวด
เจอฝุ่นเลยฝุ่นเจอฝุ่นเลย
ครับหลังจากโรงเรียนบ้านโคกยางนะครับ
มลภาวะจากฝุ่น
เดินขบวนพาเหรดต่อไปตามด้วยโรงเรียนบ้านตะอีครับ
สวัสดีครับ <laughs> ถ่ายคลิป
หลังจากเดินโรงเรียนบ้านตะอีเสร็จแล้วนะครับตามด้วยโรงเรียนบ้านเขาดินใต้ นะครับในระหว่างขบวนพาเหรดนะครับก็จะมีวงเมโลเดียนแต่ละโรงเรียนครับท่านอยู่ระหว่างขบวนนะครับเริ่มตั้งแต่โรงเรียนอนุบาลบ้านกรวด นะครับโรงเรียนบ้านตาอีนะครับและก็โรงเรียนบ้านโคกระ